เย้ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่หลายๆคนอาจจะรอคอยกันอยู่นะคะ นั่นก็คือการรวบรวมเอา best item เอา item ที่แบบชื่นชอบชอบมากๆใช้แล้วดีนะคะ มาไว้ในคลิปนี้เลยนะคะสำหรับปี 2015 ที่ผ่านมานะคะ ก็บอกก่อนเลยว่าคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ มาที่ชิ้นแรกนะคะ เป็นอุปกรณ์ในการแต่งหน้าค่ะ ก็คือตัวนี้เลยเจ้าฟองน้ำไข่จาก Beauty Blender นะคะ เป็นฟองน้ำสำหรับในการเกลี่ยพวกรองพื้นหรือพวกเนื้อครีมทั้งหลายนะคะ ถามว่าทำไมมันถึงชอบตัวนี้นะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยเมย์ก็ลองตัวอื่นบ้างนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันนุ่มที่สุดแล้วมันก็แบบสามารถเกลี่ยรองพื้นได้เนียนมากๆนะคะ แล้วก็เนื้อแน่นแล้วก็ไม่ใช่เนื้อแน่นคือเหมือนกับเนื้อมันแบบนิ่มนะคะ แล้วก็ไม่กินรองพื้นมากเท่ากับตัวอื่นที่เมย์เคยลองมานะคะ เรารู้สึกว่า มันช่วยให้ผิวของเราเนี่ย การลงรองพื้นเนี่ยดูผิวดี ดูผิวเนียนนะคะ คือชอบมากๆนะคะ ตัวนี้ดี แต่ว่าราคาอาจจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็คุ้มค่าแก่การลงทุนนะคะ โอเค ชิ้นที่ 1 ผ่านไปเรามาสู่ชิ้นที่ 2 กันนะคะ ก็จะเป็นพวก มาสก์หน้ากับสเปรย์น้ำแร่นะคะ หลายคนอาจจะเดาถูกนะว่าเมย์ชอบตัวไหน เพราะว่าเป็นตัวที่หยิบมาใช้ในคลิปบ่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ของโอกุมะ ถามว่าทำไมถึงชอบนะคะ มันเป็นน้ำแร่ที่ นอกจากช่วยให้แบบสดชื่นผิวตื่นแล้วนะคะ คือเมื่อเราใช้เป็นประจำนะเมย์รู้สึกว่าพวกผดผื่นตามหน้าแก้มอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าพวกรูขุมขนที่มันแบบ เป็นเล็กๆผื่นๆเล็กๆเนี่ย มันดู ลดน้อยลง คือผิวเราละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งคือช่วงที่ไปทำเลเซอร์มาหรือว่ากดสิวมา คือสิวเรามันจะอักเสบจะบวมแดงใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถแบบ ลดอาการระคายเคือง ลดการอักเสบได้ดีมากๆนะคะ ก็ไปลองกันดูนะ หลายๆคนก็คงชอบกันอยู่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่คาดว่าจะอยู่ในอีกปีต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากตัวสเปรย์น้ำแร่เขานะคะ เขาก็จะมีเป็นมาสก์แผ่นแบบนี้นะคะเมย์ก็ชอบมากอีกเหมือนกัน คือมันเหมือนกับเราใช้น้ำแร่ตัวเมื่อกี้นะคะ เป็นมาสก์ที่แบบใช้แล้วรู้สึกแบบสดชื่นมากๆ เหมือนเราอาบน้ำแร่ลงไปทั้งขวดนะคะ คือมันจะรู้สึกแบบเย็นๆ ยิ่งตอนที่แบบ หน้าเราไปเจอพวกแดดแรงๆ เหนื่อยล้าอะไรเงี้ย แช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็เอามามาสก์หน้าเนี่ย รู้สึก fresh มากๆ แล้วก็ผิวมันแบบเหมือนได้รับน้ำแร่ ผิวมันแบบดูสดชื่นขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ และมาอีกหนึ่งตัวที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ซื้อตุนเก็บไว้เยอะมากเลยนะคะ ก็คือ Facola Placenta White Mask นะคะ เป็นมาสก์ที่แบบว่า ชุ่มชื้นมากๆ คืออย่างของโอคุมะเมื่อกี้มันจะเป็นชุ่มชื้นแนวแบบน้ำแร่ คือเนื้อมันจะแบบบางเบาใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้มันจะเป็นแบบ essence เนื้อ essence ในซองเนี่ยชุ่มมากๆนะคะ แล้วก็ตัวแผ่นมาสก์ดีมากเลย คือมันจะแบบหนานุ่ม แล้วแบบรู้สึกได้ว่าพวกแบบตัว essence มันซึมเข้าผิวของเราได้แบบชุ่มชื้นยาวนานมากๆ ไม่เหมือนกับมาสก์อื่นๆที่แบบว่า มาร์กปุ๊บแล้วแผ่นมาร์กจะแห้งไวใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยคือมันชุ่มแบบชุ่มจริงๆนะคะเนี่ยซองเนี่ยจับไปจะรู้เลยว่ามันชุ่มมาก เพราะว่ามันอันนี้มี 25 ml นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องแบบผิวหน้ากระจ่างใส ผิวชุ่มชื้นนะคะ ซึ่งมันก็เห็นผลได้ดีมากๆนะคะ ราคาก็อยู่ที่ 250 บาท ถือว่าค่อนข้างสูงนะสำหรับตัวมาสก์นะคะ แต่ว่าคุ้มค่ากับพวกคุณสมบัติที่เราได้นะคะ และที่สำคัญคือควรจะไปซื้อตอนที่มันแบบ1แถม1ในวัตสันอะไรเงี้ยนะคะ ตุนมาเลยนะคะ ก็จะคุ้มกว่านะ มาถึงชิ้นต่อไปนะคะ คือพี่จะบอกว่าเรามีโพยด้วย เพราะว่าเดี๋ยวลืมตกบกพร่องตัวไหนไปนะคะ ตัวต่อมาคือเมลาโทนินนะคะ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ลองกดวิดีโอย้อนกลับไปดูได้นะคะ คือเมลาโทนินเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ซึ่งมันดีมากๆสำหรับคนที่นอนหลับยากแบบ เครียดหรือว่ามีเรื่องกังวลหรือว่าแบบเป็นคนนอนหลับยากอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นในวันต่อไปเราอาจจะต้องแบบ ตื่นเช้าไปทำงานไปเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าปกติแล้วเรานอนแบบตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราต้องรีบเข้านอนเนี่ย ตัวนี้สามารถช่วยได้ดีมากๆ คือมันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าโอเคเราแบบง่วงนะคะ เพราะว่ามันจะแบบเป็นเมลาโทนินนะ คือทำให้สารเมลาโทนินเนี่ยมันหลั่งนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกง่วง คือมันไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบโดนวางยาคือสลบไปเลยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ คือรู้สึกง่วงเหมือนปกตินอนหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยที่ตื่นมาเนี่ยไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ ไม่ได้รู้สึกมึนงงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีก็สามารถทานได้ปกติแล้วก็ไม่อันตรายนะคะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดว่ามันเป็นยังไง detail อะไรยังไงก็ลองเข้าไปดูคลิปของเมย์ได้นะคะ ชิ้นต่อมานะคะคือ Clear Nose นะคะ เป็นแผ่นลอกสิวเซียน คือจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นแบบที่สุดของที่สุดในการลอกสิวเซียนที่จมูกสำหรับเมย์แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเคยลองเป็นแผ่นๆอะไรเงี้ย มันดึงสิวเซียนเราไม่ออก ขณะที่ว่าเมย์เป็นคนที่ไม่ได้มีสิวเซียนแบบใหญ่มากนะคะ ก็ดึงไม่ออก แต่ตัวนี้นะคะ คือแบบโอ้ยเลิศมาก มันจะมาพร้อมกับ ตัวเป็น เนี่ยค่ะ เป็นหลอดๆเงี้ย จะเป็นเนื้อสีดำๆนะคะ คือเราทาไปที่จมูกก่อน แล้วเขาก็จะมีเป็นแผ่นแปะจมูกมาให้ คือเราก็แปะไปแล้วก็รอให้มันแห้งนะคะ แล้วลอกออก คือจะบอกว่าครั้งแรกที่ใช้มันออกแบบหมดเกลี้ยงแบบเกลี้ยงมากๆนะคะ พวกแบบสิวเซียนเล็กๆอะไรเงี้ย โหเห็นแล้วแบบ ขนลุก แต่ว่าแบบฟินมากๆนะคะ แล้วเขาจะมีสำหรับผู้ชายด้วย ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันอาจจะแตกต่างตรงที่ขนาดไซส์ของแผ่นแปะจมูกหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา 375 บาททั้งเซตนะคะ มันก็จะมีแผ่น แปะเนี่ยมาให้ 7-8 แผ่นมั้งถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะใช้ไม่หมดภายใน 7-8 ครั้งนะคะ เราก็สามารถเก็บไว้ได้แล้วก็ไปซื้อเฉพาะแผ่นเนี่ยมาใช้ในคราวต่อไปได้นะคะ ก็ไปลองกันดูคือมันลอกแบบ หมดจริงๆนะคะ แล้วพอครั้งต่อไปเนี่ยสิวเซียนก็ไม่ได้ขึ้นเยอะเหมือนเดิมนะคะ คือดีมากๆนะคะ ชิ้นต่อมานะคะเป็นมาสก์โคนนะคะจาก Neogens นะคะ เป็นแบรนด์ไต้หวันนะ Deep Pore Cleansing Mask คือเป็นมาสก์โคน ทั่วไปคือสีเทาแบบนี้นะคะ คือทาทั่วใบหน้าไปเลยก็ได้นะคะสำหรับคนที่ผิวมัน แต่ถ้าเกิดคนที่ผิวมันแค่เฉพาะ T-zone อะไรเงี้ยเราก็ทาเฉพาะ T-zone นะคะ ทาไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะดูดเอาแบบความมันอะไรเงี้ยเห็นออกมาเลยนะคะ ใช้แล้วรู้สึกแบบ fresh มากๆ แล้วพวกแบบรูขุมขนอะไรเงี้ยรู้สึกสะอาดมากๆนะคะ คนที่ผิวมันแล้วก็แบบกังวลว่าจะมีสิ่งสกปรกอุดตันนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เลยนะคะ work มากๆ ชิ้นต่อมานะคะก็คือรองพื้นนะคะ เมย์ยกให้ตัวนี้เป็นที่สุดของปีเลยก็คือ Estee Lauder นะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวเนี่ยดูแบบเนียนกริบมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครเคยเห็นหน้าสดเมย์จะรู้ว่าเมย์มีรอยสิวเนี่ยเยอะมากค่ะ แต่ดูในลุคนี้ก็คือใช้ตัวนี้เหมือนกันแล้วเห็นได้เลยว่าหน้ามันแบบเนียนกริบมากๆนะคะ แล้วก็คุมมัน matte ติดทนคือตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบผิวมันสุดๆได้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดถามว่าเทียบกับ ตัวฝาดำเล็บร่อนฝาดำยังไงนะคะ เมย์เคยทำเปรียบเทียบกันไว้ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่าตัวนี้เมย์ให้เป็นที่1เลย ต่อมานะคะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ก็ยกให้ตัวนี้เลยนะคะ NARS Radiant Creamy Concealer นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบว่า มันสามารถใช้ปกปิดได้ทั้งรอยสิวหรือว่าใต้ตานะคะ มันดีมากๆเลย แล้วก็ติดทน มีหลายสีให้เลือกด้วยนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากพันต้นๆเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือปกติเนี่ยเมื่อก่อนมันจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบแยกกัน คือแบบเป็น stick เนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อทาเพื่อปิดสิวกับเนื้อน้ำแยกกันเพื่อใต้ตานะคะ เพราะว่าบางตัวครีมบางตัวเนี่ยมันไม่สามารถจะมาปกปิดใต้ตาของเราได้ เพราะมันจะตกร่องใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ไม่ตกร่องไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ปกปิดได้ดีดูเป็นธรรมชาตินะคะ love มากๆนะคะ ชิ้นต่อมานะคะเป็นบรรดาแป้งฝุ่นนะคะ ปีนี้ตัวที่ชอบมากๆมีอยู่2ตัวนะคะ ซึ่ง2ตัวนี้แตกต่างกันนะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เมย์ใช้ประจำก็คือของตรีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้ต้องการความ matte นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้คุมมัน แต่ว่ามันบางเบา แล้วก็ให้ลุคที่ดูเป็นผิวนะคะ เบอร์ที่เมย์ใช้คือเบอร์ 01 เป็นรุ่น Glow นะคะ มันจะรู้สึกว่าผิวมันผ่องขึ้น ดูไม่หนาเตอะนะคะ และที่สำคัญคือพัฟที่ให้มา มันนุ่มมากๆนะคะ แล้วก็จุดเด่นของแป้งเขา คือเขาจะมีตะข่ายตรงนี้เนี่ย เป็นตะข่ายกรองแป้ง ซึ่งมันดีตรงที่ เนื้อแป้งมันจะละเอียดมาก แล้วมันก็ติดแป้งติดมาที่พัฟเนี่ยไม่เยอะนะคะทำให้มันไม่มากองที่หน้าเราเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็จะได้ลุคที่แบบดูบางเบานะส่วนสำหรับใครที่แบบชอบผิว matte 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 มากๆ matte เวอร์เลยนะคะเมย์แนะนำตัวนี้เลย Make Up Forever Super Matte Loose Powder นะคะ คือตัวนี้เมย์ลองใช้แล้วเมย์ชอบกว่าของลอร่านะ คือส่วนตัวใช้ลอร่าแล้วก็รู้สึกว่าเฉยๆ แล้วค่อนข้างจะดูหนาเวลาที่เราลงแป้งลงไปนะคะ แต่ตัวนี้ได้ลุค matte มาก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิวหนาเท่าลอร่านะคะ เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะ เพราะว่าอาจจะแบบไม่ได้ฮิตอะแต่มันก็เป็นแบรนด์ที่แบบมีหลายตัวที่ดีนะคะของ Make Up Forever และอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่ง item ที่เมย์คิดว่าถ้าเกิดใครได้ลองแล้วน่าจะติดใจเหมือนกันนะคะ สาวกสาวหน้ามันรักผิว matte นะคะ ลองดูนะสำหรับลิปสติกในปีนี้นะคะ ตัวที่เมย์ชอบมากที่สุดก็คือตัวนี้เลยของ Sephora ลิปจิ้มจุ่มนะคะ เป็นเนื้อ matte เบอร์ 01 นะ ก็เป็นสีแดงสดปรี๊ดคือสีนี้นี่เองนะคะ คือมันติดทนมากแล้วมันก็ ไม่ไหลเยิ้มระหว่างวัน คือกินข้าวมาอาจจะหลุดบ้างนะคะ แต่คือมันก็ถือว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะ อาจจะมีไม่ค่อยสีไม่ค่อยเยอะนะคะที่ไทย แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Sephora ต่างประเทศเนี่ยสีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ก็ไปลองดูกันได้นะคะ ชิ้นต่อมานะคะเป็นมาสคาร่าต่อขนตาเป็นแบบไฟเบอร์นะคะของเคสนะคะ มันจะเป็นสีขาวๆ คือปัดก่อนปัดมาสคาร่าทั่วไปนะ มันช่วยให้ขนตาเนี่ยดูหนาขึ้นยาวขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ร่วงเป็นเส้นไฟเบอร์ระหว่างวันด้วยนะคะ เป็นตัวที่เมย์แบบชอบใช้มากๆ คือใช้ทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลยนะคะ อย่างลุคนี้คือไม่ได้ปัด ไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะ แต่ว่าปัดมาสคาร่าตัวนี้ก่อนเนี่ย มันก็ทำให้ขนตาล่างเนี่ยดูแบบมี แล้วก็ขนตาบนยาวมากๆนะคะ ก็เป็นตัวที่ love มากๆนะคะ ขาดไม่ได้เลย ตัวต่อมาคือแป้งผสมรองพื้นนะคะของ Laura Mercier นะคะ ชื่อรุ่นว่า Smooth Finish Foundation Powder SPF 20 นะคะ เมย์ใช้เบอร์ 03 นะ ก็เป็นแป้งฝุ่น ไม่ใช่สีเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการการปกปิดอะไรมาก มีผิวที่ค่อนข้าง มีริ้วรอยหรือมีรอยด่างดำอะไรบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผิวแห้งจนถึงผิวผสม ไม่ได้ต้องการความแบบ matte มันมาก เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ช่วยคุมมันนะคะ แต่มันจะได้ผิวที่ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ได้รู้สึกเหมือนว่าเราทาแป้งลงไปบนผิวหน้านะคะ คือเนื้อค่อนข้างบางเบา แล้วก็ให้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติเนาะ ต่อมานะคะเป็นแบบ shading ของ NARS นะคะ เป็นแบบเนื้อครีม stick แบบนี้นะคะ ก็เป็นสีที่โอเคแล้วก็เหมาะกับการทำแบบ shading ทำแล้วแบบดูโอเคเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ติดทนดีใช้ง่ายเกลี่ยง่ายนะคะ ชื่อสีไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะคะ ALTAI นะคะ ก็ไปลองกันดูนะคะ จริงๆมันมีหลายเฉดให้เลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไฮไลท์หรือว่าเป็น shading เนาะ ก็เมย์ชอบสีนี้ที่สุดนะคะ ต่อมาเป็นไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ที่ชอบแล้วใช้บ่อยมากๆนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าไม่หมดสักทีนะคะ ก็คือของ MAC นะคะ จนตอนนี้มันเปลี่ยน packaging แล้วนะ ถ้าเกิดเมย์จำไม่ผิดนะ MAC Skin Finish Mineralize นะคะ สี Soft and Gentle นะคะ มันจะให้ผิวเหมือนแบบ มีน้ำอยู่บนผิวนะคะ คือดูแบบฉ่ำวาวนะคะ แล้วก็ดูมีมิติที่ไม่ได้แบบว่า ไฮไลท์หน้าพุ่ง ดู shimmer เวอร์นะคะ คือมันดูสวยดูนวลนะคะ เหมาะมากๆสำหรับการแบบปัดไฮไลท์เฉพาะจุด หรือว่าจะเอามาปัดแบบเบาๆทั่วหน้าหน้าก็จะดูแบบดูฉ่ำดูวาวมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นหลายตัวที่แบบบล็อกเกอร์หลายๆท่านแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางไทยทางต่างประเทศ แต่ว่าในขณะนี้ก็อาจจะมีแบบตัวอื่นที่ดีๆนะคะ แต่ว่าส่วนตัวคือเมย์ชอบตัวนี้มากที่สุดแล้วนะคะ นี่มาถึงอายแชโดว์กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เมย์ใช้บ่อยๆที่สุดในปีนี้นะคะ ตัวแรกเป็นแบบ Single Eye Shadow นะคะ เป็นของ Stylenanda 3 Concept Eye นะคะ ก็เพิ่งได้ลองใช้เมื่อช่วงแบบตอนนี้เขาเข้ามาที่ไทยนะคะ สีนี้เป็นสีที่สวยมากนะคะ เนี่ยมัน เป็นสีแดงนะที่ดูเหมือนจะแต่งยากแต่แต่งออกมาแล้วมันคือมันลงตัวมากๆ เป็นสีแดงที่มีความเลื่อมความเหลื่อมเหลือบอยู่ในตัวเองนะคะ คือทาสีเดียวก็สวยนะ เนี่ยสีประมาณนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันจะแบบ มีความ ไม่ได้แดงแบบ แดงแบบเสลอ <laughs> มันคือแบบแดงเลือดหมู แดงม่วงๆนะคะ คือทาสีเดียวก็เอาอยู่นะ นี่ ประมาณนี้ ทองแดงนะ หรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ คือสีมันสวย แล้วก็ติดทน เกลี่ยง่าย เนื้อสีชัดมากๆ แล้วก็ตัวสีมันจะแบบมีความแบบนุ่มอะ คือเกลี่ย แล้วมันแบบดูละมุนละไม ดูงานดีนะคะ ก็ราคาชิ้นเดียวเนี่ยประมาณ 500 บาทนะคะ ก็มี เคาน์เตอร์อยู่ที่ M Quartier กับพารากอนนะคะ ก็ไปลองกันดูนะคะ เป็นแบบชิ้นเดียวกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เป็นแบบ palette กันบ้าง ก็คือ palette ของ Too Faced อันนี้นะคะ เป็นโทนน้ำตาลเลยนะ สีง่ายๆแบบนี้นะคะ คือที่เมย์ชอบอะเพราะว่า มันขนาดกระทัดรัด แล้วก็มีกระจก สามารถพกไปไหนมาไหนได้ แล้วก็ packaging เป็นเหล็กแบบนี้ คือมันทน คือเราแบบไม่ต้องทะนุถนอมมันมาก แล้วยิ่งเราเดินทางบ่อยใช่ไหมคะ ในกระเป๋าเนี่ย คือมัน safe มากๆนะคะ แล้วก็สีก็จะเนี่ยเห็นไหมว่าเขาจะเป็นแบบสีที่เป็นช่องสีใหญ่ๆตรงนี้นะคะ คือเป็นสี matte เนื้อสีขาวๆนะคะ แล้วก็สี shimmer สีช่องใหญ่เลย แล้วก็เป็น matte สีน้ำตาล คือเหมือนเขาจัดมาแล้วว่าสีไหนที่เราจะได้ใช้บ่อยที่สุดนะคะ ซึ่งโทนสีใหญ่ๆเนี่ยมันก็สามารถใช้ shading ได้นะคะ อย่างสีน้ำตาลเนี้ยใช้งัดดั้งได้ สี shimmer เนี่ยทำเป็นไฮไลท์ได้ทาเปลือกตาได้แล้วก็เป็นสีที่แบบเฮ้ยเราใช้บ่อยที่สุดจริงๆในการแบบทาตรงกลางเปลือกตานะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทั้งแบบโทนสีน้ำตาลแดงโทนสีทอง shimmer สีน้ำตาลเข้มแบบ matte สีน้ำตาลเข้มแบบ shimmer คือทุกสีคือจะทาเดี่ยวๆก็สวยหรือว่ามาผสมกันคัดเบ้าอะไรเงี้ยก็สวยนะคะต่อมานะคะเป็นฝุ่นเขียนคิ้วนะคะตัวที่เมย์ชอบแต่ไม่ค่อยได้พูดถึงนะตัวเนี้ยคือเป็นของ Anastasia นะคะสี Soft Brown ก็เขาจะมี2สีมาให้แบบนี้คือเป็นโทนสีที่แบบว่าอมเทาๆนิดนึงไม่ได้แบบโดดเป็นแบบโทนแดงหรือโทนเหลืองนะคะและที่สำคัญเป็นฝุ่นที่ pigment แบบแน่นมากๆคือสามารถแบบทาแปรงแล้วก็คือเป็นสีติดมาเลยนะคะก็ดีมากๆนะคะก็ไปลองกันดูนะ กลับมาที่ Eye Shadow นิดนึงนะคะอันนี้เป็นแบบ เป็น Eye Shadow ที่เนื้อครีมที่มีความแบบ glitter นิดนึงของ LB นะคะตัวนี้เนี่ยไปซื้อมาจากญี่ปุ่นเพราะว่าสีสวยมากๆคือมันเป็นแบบเนื้อแบบกึ่งครีมกึ่งผงอย่างเงี้ยนะคะคือสามารถแบบเอามา top ที่แบบ Eye Shadow ที่เราทาลงไปแล้วเนี่ยมันจะให้แบบมิติที่สวยอะ เนี่ย สำหรับแบบออกงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะแบบ เงาเงาวิงวิงคือวิงสวยมากๆนะคะชิ้นต่อมานะคะเป็นกาวติดขนตาปลอมนะคะอันนี้ยี่ห้อ Strong One ก็ใครไปญี่ปุ่นนะคะแนะนำให้ซื้อตัวนี้มาส่วนตัวไม่ชอบมากกว่ายี่ห้อ DUC นะคือมันติดขนตาได้แน่นมากๆแล้วก็ ไม่รู้สึกว่ากาวมันจะเหนียวหนึบๆนะคะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับพวกแบบเมคอัพสีสันอะไรต่างๆนะคะก็มาสู่โหมด ที่ล้างเครื่องสำอางกันบ้างนะคะตัวที่เมย์ชอบใช้สำหรับปีนี้ก็คือตัวนี้นะคะของ Dr. Geo Placenta Cleansing นะคะเป็นออยล์ล้างหน้าที่แบบว่าดีมากๆคือมันอ่อนโยนและไม่อุดตันนะคะคือสังเกตว่ามันเป็นคนที่แบบเป็นสิวง่ายแต่ว่าตัวเนี้ย มันช่วยคลีนพวกเมคอัพที่เราแต่งหน้าหนักๆเนี่ยนะคะนวดๆแล้วก็โดนน้ำจะกลายเป็นน้ำนมนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยเมย์ไม่ค่อยเห็นแบบเคาน์เตอร์มันหายากอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเมย์ลอง search ดูว่ามันมีที่ไหนบ้างแล้วก็ พิมพ์บอกไว้ด้านล่างนะคะคือเรียกได้ว่าเป็นตัวที่แนะนำเลยสำหรับคนแบบผิวแพ้ง่ายแต่ว่าแต่งหน้าจัดแล้วก็ต้องการทำความสะอาดอย่างล้ำลึกนะคะและสำหรับ cleansing water นะคะจะเป็นตัวไหนไม่ได้เลยถ้าเลือกตัวเดียวก็คือขอเป็นตัวนี้นะคะของ Bioderma นะหลายๆคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะคือเหมือนน้ำเปล่าแต่ว่าทำความสะอาดเครื่องสำอางได้สะอาดมากๆนะคะแล้วก็บอบบางคืออ่อนโยนสำหรับผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายผิวมีแนวโน้มเป็นสิวง่ายนะคะและในส่วนของที่ล้างหน้าโฟมล้างหน้าเจลล้างหน้านะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เมย์ชอบที่สุดสำหรับปีนี้เลยก็คือ Cetaphil คือสังเกตว่าอันนี้ยังเป็นซีลยังไม่เอาออกเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็ ใช้ประจำนะคะ แล้วก็มีตุนไว้ด้วยนะคะ คือจริงๆอาจจะใช้สลับกันกับหลายๆตัวนะ แต่ว่าถ้าเลือกตัวเดียวมันก็ชอบตัวนี้ มันอ่อนโยนมากๆ ไม่มีฟองนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับผิวแบบเป็นสิว ผิวแพ้ง่าย มันสามารถใช้ได้ทั้งแบบ หน้าแล้วก็ตัวด้วยนะคะ แต่คือส่วนตัวก็จะไม่เอามาใช้กับตัวนะ เพราะว่ามันแพงนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะ ประมาณ 20 กว่าชิ้นได้นะคะสำหรับ item ที่แบบว่าเป็นที่สุดสำหรับปีนี้นะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ จด list แล้วก็ไปช้อปปิ้งตามกันได้นะคะ ก็เมย์ก็ดูของคนอื่นแล้วก็เสียตังค์ตามเหมือนกันนะคะ ก็ดูกันสนุกๆนะคะ เป็นแนวทางว่าแบบมีตัวไหนที่มันน่าใช้ ตัวไหนที่แบบบล็อกเกอร์แต่ละท่านเขาชอบนะคะ ก็คลิปนี้นะคะหวังว่าจะชอบกัน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นที่สุดของปีเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะแยกออกมาเป็นถูกและดีนะคะ ก็จะอาจจะมีแบบแนวเดียวกันเป็นแบบอ่ะเจลล้างหน้าเหมือนกันมาสคาร่าเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นถูกและดีนะคะ ก็ลองติดตามกันได้นะคะ ยังมีอีกคลิปหนึ่งก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย